อ่ะข้อสามนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ในที่สาธารณะเช่นในห้าง ร้านอาหาร กรณีที่มีเด็กไม่นิ่งซนอาละวาดอันนี้เป็นบ้านอื่นแหละไม่ใช่บ้านเรานะคะอาจารย์
อือฮึ
ควรจะเข้าไปจัดการดีไหมคะอาจารย์
<chuckles>
เพราะว่าบางทีพ่อแม่ผู้ปกครองจัดการลูกไม่เป็นบางคนถึงขั้นตีลูกขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อา
อ่า
อันนี้เราจะเป็นคนที่ สาม ที่จะเข้าไปใช่ไหมคะนาง <chuckles> เป็นห่วงใยค่ะ
ใช่เป็นสายห่วงใย อ่า
เอ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ที่เขาดูแลลูกอยู่เนี่ย เขาต้องการคนช่วยเหลือหรือเปล่า ใช่ไหมคะ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะต้องประเมินก่อนไหมคะคุณหมอคะประเด็นนี้เนี่ยค่ะ
ประเด็นนี้ดีมากเลยบางทีเราอยากไปช่วยแต่เขาไม่ได้อยากให้เรามาช่วยเพราะฉะนั้นคำถามคือไม่ใช่ว่าเราควรเข้าไปไหม
อือฮึ ใช่ค่ะ
แต่คำถามคือเขาอยากให้เราเข้าไปไหมใช่ไหมคะอาจารย์ก็ต้องดูเป็นรายๆไป
ค่ะ อือฮึ
บางทีเข้าไปช่วยแล้วโดนด่ามีอาจารย์ใช่ไหมหลายครั้งที่เราเกิดเหตุการณ์ว่าเราไปช่วยแล้วเราโดนแบบว่า
<chuckles> เออ
ยุ่งอะไรด้วยอ่า
อา
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาอาจจะแล้วบางทีเราอาจจะแบบหัวฟูอยู่เงี้ยอาจารย์หน้าเมือกอยู่แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นเสื้ออะไรขากล้วยไปอะไรเงี้ยอาจจะแบบอีนี่ใครอะไรเงี้ยจะทำอะไรกับลูกฉันอะไรเงี้ย
อือ อือฮึ อะฮะ
บางคนก็อย่างอาจารย์มีนะบางทีอย่างอาจารย์เจอไหมคะเราอาจจะเคยเห็นตาม Facebook หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยที่เขาทรีตลูกผิดๆแล้วเราเข้าไปคอมเมนต์
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ที่มันถูกต้องตามหลักวิชาการเสร็จแล้วทัวร์ลง
อือฮึ
<laughs> อาจารย์เคยเจอไหม
<chuckles> อ๋อ ทัวร์ลงเลยเหรอคะ
อาจจะไม่ถึงกับทัวร์ลงค่ะอาจารย์แต่ก็คือเราอาจจะเห็นคนอื่นทำมากกว่าเราไม่เคยทำเอง
<chuckles> ค่ะ อือฮึ อือ ๆ
ส่วนใหญ่พอเราถ่ายไปปุ๊บก็จะมีคนคอมเมนต์ไปเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เคยเห็นบางคนเข้าไปคอมเมนต์ด้วยความปรารถนาดีแล้วก็ทัวร์ไปลงคนที่พูดถูกอาจารย์เช่นแบบป้อนข้าวเด็กอาจารย์เคยถ่ายเจอไหมคะ
อือ ๆ ๆ ๆ ค่ะ อือฮึ <chuckles> ค่ะ
นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่คำถามที่ว่าเราควรเข้าไปไหมแต่ถามว่าเขาอยากให้เราเข้าไปหรือเปล่าแทนนะคะแม่เน่ค่ะ
อือฮึ